เมรีโต้กับแอมมี่ ยันไม่ได้ขู่ทำร้ายลูกสาว แฉซ้ำถูกทำร้ายร่างกาย เมรีลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์โต้กลับเดือดแอมมี่ The Bottom Blues ยันไม่ได้ขู่ทำร้ายลูกสาวแอมมี่ แฉซ้ำถูกทำร้ายร่างกาย หลังจากที่แอมมี่ The Bottom Blues ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นทำแฟนเก่า น้องเมรี ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ท้อง และไม่ยอมรับผิดชอบ โดยระบุว่าผมเลิกกับเมรีก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องตั้งท้อง หรือก่อนที่เขาจะไปตรวจครรภ์แรกเริ่มที่ทราบข่าว ผมแสดงการรับผิดชอบ และขอคุยถึงการวางแผนการฝากครรภ์ทันที ไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง ที่ผมขอคุยเรื่องนี้ ส่วนเหตุผลที่ขอเลิกก่อนหน้านี้ มี 3 เหตุผลหลักๆ ดังนี้ 1. เรื่องการขู่ทำร้ายลูกสาวผม 2. เรื่องใส่ความผมกับค่ายต้นสังกัด 3. การแฉในรอบแรกที่เขายอมรับในภายหลังว่าเป็นคนสร้างข่าวเอง และรู้จักกับนักข่าว และเพจเจ้าของต้นเรื่อง ผมมีหลักฐานทั้งแชททั้งหมด พยานบุคคลและ CCTV จะเปิดเผยทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ต่อมาทางด้านเมรีก็ได้โพสต์ Facebook พร้อมเผยแชทที่คุยกับแอมมี่ โดยระบุข้อความว่าตัวอย่างการลงแชทที่ถูกต้อง แชทข้อความวันที่ตั้งใจไปแจ้งเขาถึงบ้านว่าตรวจขึ้น2ขีด แล้วเขาไม่ยอมออกมา แล้วบอกจะเอาตำรวจมาไล่เมย์ สุดท้ายเมย์กลับบ้านแล้วส่งข้อความตามนี้ทั้งนี้ในแชทจะเห็นว่าแอมมี่ใช้คำว่ากูมึง ส่วนทางแชทของเมรีก็ได้อธิบายเรื่องที่ข่มขู่ลูกกับเรื่องจะเอาเข้าคุกว่าเป็นเพราะอารมณ์ไม่ได้จะทำจริงๆ ส่วนเรื่องต้นสังกัดก็เคลียร์ให้แล้ว นอกจากนี้เมรียังบอกอีกว่าตอนแรกก็ว่าจะคุยดีๆ แต่ถ้าลูกเกิดมามีพ่อที่เกลียดเขาขนาดนี้ เมย์ก็สงสารลูก ซึ่งแอมมี่ก็ตอบกลับไปว่าไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึงนอกจากนี้เมรียังได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok โดยระบุว่าเรื่องที่ทำร้ายลูกสาวเขา ตอนนั้นแค่บอกว่าจะบอกลูกคุณว่าคุณทำอะไรบ้าง ไม่คิดข่มขู่ทำร้าย ที่พูดไม่ได้คิดจะทำจริง แค่ปากเก่งเท่านั้น ยอมรับว่าพูดด้วยอารมณ์ เพราะไม่ได้สนิทกับลูกของเขา ส่วนเรื่องใส่ความไม่ได้ใส่ความอะไรเลยสำหรับเรื่องที่แฉ เมรีเผยว่าไม่ได้เรียกว่าแฉ ก็แค่โพสต์ Facebook ตามปกติ ส่วนเรื่องที่รู้จักกับเพจก็เพราะว่าได้รู้จักกับเพจ ซึ่งรู้จักแค่ไม่กี่เพจ ส่วนเพจอื่นๆ เมย์ไม่รู้จัก สำหรับประเด็น CCTV รอบแรกเป็นตอนที่รอหน้าบ้าน เพื่อให้เขาได้ดูผลตรวจ2ขีด ซึ่งตอนนั้นมันมีกระดาษอยู่ในรถ เป็นภาพวาดของเขา ก็เลยโยนเข้าไปในบ้านเท่านั้นเอง และก่อนจะไปก็แค่เปิดกระจกและตะโกนด่า ส่วนอีกครั้งก็ตอนที่อัลตราซาวด์ก็เขาบอกให้เราไปรอ เราก็เลยไปรอเขา และตอนสุดท้ายเป็นตอนที่เมย์เอาไวน์ไปให้แม่เขา แต่สุดท้ายเมย์ก็ไม่ได้เข้าไป ก็วางไว้หน้าบ้านแทน ส่วนเรื่องที่เขาไล่ให้ไปตรวจอัลตราซาวด์เขาบอกแค่ว่าก็ให้ครบ 9 เดือนก่อน ค่อยเอาไปเลี้ยง สำหรับเรื่องการตรวจเลือด หมอเขาให้เอาเลือดผู้ชายมาตรวจ ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าต้องยังไง ก็เลยทำทุกทาง ให้คนรอบข้างไปขอเลือดมาตรวจ แต่ไม่ได้ขอให้กลับมา สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย ก็เลยให้เพื่อนสนิทติดต่อไป เขาก็เลยติดต่อกลับมา วันที่เป็นข่าวแล้วก็คุยกัน ซึ่งส่วนมากเรื่องที่คุยก็เป็นเรื่องข่าว และคุยเรื่องลูกน้อยมาก สุดท้ายก็เลยบล็อกเบอร์ไป พอวันต่อมาก็ unblock เพราะเพื่อนสนิทเขาโทรมาบอกว่าจะขอเบอร์พ่อเรา ส่วนกับพ่อเรายังไม่คุยกับพ่อเลย ตอนนี้พ่อก็คงนั่งตั้งสติอยู่ ก็ได้ส่งข้อความหาพ่อและบอกว่าขอโทษ และบอกพ่อว่ารักพ่อมากแค่ไหน รู้ว่าพ่อก็คงโกรธ เพราะทำให้พ่อเสียใจ แต่จริงๆวันนี้พ่อก็โทรหาแม่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้าง เมย์ยังไม่ได้คุยเลย แต่พ่อกับแม่ก็คงอดทนระดับหนึ่งแหละ ที่อยู่นิ่งขนาดนี้สำหรับเรื่องที่เมย์บอกเขาว่าจะทำก็คืออย่างที่บอกจะบอกลูกเขาว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำอีกเรื่องก็จะแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกาย ก็หลายอย่าง ทั้งตบกระชากผม ลากไปกับพื้น นั่งกับพื้นก็ถีบ ลงมือหลายอย่าง แต่แค่ไม่ได้ใช้อาวุธแค่นั้น